ครับก็ขออนุญาตนะครับผู้ปกครองและก็ประธานในพิธีนะครับเข้าสู่ขั้นตอนของพิธีการในเช้าวันนี้นะครับของการพบปะ และประชุมผู้ปกครองนะครับประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในวันนี้นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาซีมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนประธานในพิธีและผู้ปกครอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ปีที่ห้าและปีที่หกนะครับต้อนรับเข้าสู่การประชุมผู้ปกครองในวันนี้นะครับ ในโอกาสนี้นะครับเป็นการพบปะของผู้ปกครองนะครับประจำปีนี้อัลฮัมดุลิลละห์ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ ได้เดินทางมานะครับแล้วก็เข้าร่วมการประชุมในวันนี้นะครับ ครับในโอกาสนี้นะครับตามกำหนดการนะครับที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับเราได้รับเกียรติจากรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ เพื่อกล่าวต้อนรับและเปิดโครงการการประชุมในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บดินทร์เวลาเตะขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวต้อนรับกับผู้ปกครองขอเรียนเชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ขอความสันติความเจริญ จงบังเกิดกับพวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมอิหม่ามนะวะวีในวันนี้ ทุกคนนะครับ ท่านผู้อำนวยการ คณะวิทยาการอิสลามศึกษา และก็รองผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลาม ทางรองผู้อำนวยการ และก็โดยเฉพาะทุกท่าน ผู้ปกครองที่ ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนได้มาประชุมได้มาพบปะ กับทางโรงเรียนในวันนี้ <coughs> ซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราร่วมกัน มาสร้าง นะฮะทรัพยากร มนุษย์ ร่วมกันเพื่อสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพสำหรับประชาชาติของพวกเรา นะครับ ท่านผู้ปกครองทุกคนครับ ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าแล้วก็ผมคิดว่าความเชื่อที่ผมเชื่อเนี่ยเป็นความเชื่อเดียวกัน กับ ผู้ปกครองและก็กับทั้งโรงเรียนที่เราร่วมกันสร้างกันขึ้นมาในครั้งนี้ ความเชื่ออันนี้ก็คือว่า เราเชื่อว่าการศึกษา เป็นอีกกระบวนการเรียนรู้พื้นฐานของชีวิตที่สำคัญ อันนี้เป็นเป็นเบื้องต้นเลยผมเชื่อว่าทุกท่านทุกท่านมีความเชื่อในลักษณะนี้ เราเชื่อในกระบวนการของการศึกษา เป็นพื้นฐานของชีวิต เป็นตอหม้อหลักของชีวิต ที่เราจะมาเติมเสา เติมผนัง เติมหลังคาในลำดับต่อไป นี่คือตอหม้อหลักของชีวิตเลย แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนมีความเชื่อในลักษณะเดียวกัน แล้วก็ผมเชื่อว่าการศึกษา จะสามารถหล่อหลอมจะสามารถขัดเกลา วิธีคิด และพฤติกรรมของมนุษย์เราได้ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความเชื่อในลักษณะในปรัชญาการศึกษาในลักษณะเดียวกันที่ไม่ต่างจากผมเลย นะครับและก็อีกอันหนึ่ง ช่วงการเรียนในวัยมัธยมเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าเป็น ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ในการที่จะต่อยอด สร้างเส้นทางอาชีพ ในการเรียนสายอาชีพในรั้วมหาวิทยาลัยในลำดับต่อไปเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ถูกไหมครับ และก็มากกว่านั้น ผมเชื่อว่าการศึกษานี่แหละครับสามารถสร้างมนุษย์ให้เป็นคนดี นะครับคำว่าคนดีตรงนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าอันที่หนึ่งก็คือ ความดีในมิติของความเป็นสากลที่ทุกคนยอมรับ ที่เป็น universal culture ที่เป็นวัฒนธรรมที่เป็นเชิงสากลที่คิดว่าอันนี้เป็นความดี แต่ในขณะเดียวกันความดีในมิติของศาสนา ทางความเชื่อของอิสลาม ก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหญ่เลยจริงๆมิติของอิสลามมันน่าจะครอบคลุมมิติของความดีที่เป็น universal อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นี่คือเราเชื่ออย่างนั้นนะครับ ทีนี้ลองกลับมาดูว่าโรงเรียนสาธิตอิสลาม วิทยาการอิสลามของเราเนี่ยตอบโจทย์ ความเชื่อบางอย่าง และก็ทางเลือกบางอย่างให้กับผู้ปกครองที่ ได้กรุณา ส่งลูกลูกหลานมาเรียนกับเรา ผมเข้าใจว่าโรงเรียนเรามีเป้าหมายหลักๆอยู่ด้วยกันสองประการที่อยากจะเรียนสื่อสารกับทางผู้ปกครองในวันนี้ เป็นประการสำคัญ เป้าหมายหลัก และก็อุดมการณ์หลักอันหนึ่งที่เรายึดถือมาตั้งแต่เริ่มต้นในการก่อสร้างโรงเรียน อันที่หนึ่งก็คือ เราต้องการสร้างระบบนิเวศของโรงเรียน เพื่อไปสู่ ทิศทางของการผลิตคนดี ที่มีคุณธรรมและจริยธรรม ให้กับนักเรียนให้กับครอบครัวให้กับสังคม ทั้งคุณธรรมในมิติของความเป็นสากล และก็มิติของจิตวิญญาณ นะครับความเชื่อทางศาสนา นี่คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเราเชื่อในการสร้างคนดีผลิตคนดี นะครับดังนั้นในกระบวนการของโรงเรียน เราควรจะได้เห็นนะครับว่า เราได้ สร้างอะไรบ้างที่อาจจะมีความต่างจากที่อื่นอันนี้เป็น อะไรนะฮะมันเป็นไอคอนของโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามที่เราสร้างกันขึ้นมาเพราะว่าเป็นเป็นวิธีคิดตั้งแต่เริ่มต้นในการก่อสร้างโรงเรียน อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่สอง เรา ตั้งใจที่จะทำโรงเรียนอันนี้ ที่จะสร้างฐานคิดที่เป็นเหตุและผล หรืออีกวิธีนึงเราเรียกว่าเป็นวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ พยายามที่จะเข้าใจปรากฏการณ์และก็เข้าใจที่จะสร้าง สมรรถนะด้านวิเคราะห์วิจารณญาณ ในการใช้ชีวิต นี่คือเป็นหลักคิดในเชิงวิทยาศาสตร์ ของโรงเรียนนี้ดังนั้นสรุปว่าสองประเด็นที่โรงเรียน ให้ความสำคัญและก็เป็นแนวคิดตั้งต้น ในการสร้างโรงเรียนนั้นก็คือสร้างคนดี และก็สร้างคนเก่งโดยเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์ นะครับ นะฮะทีนี้เรามาดูจากเป้าหมายที่ผมพูดสองประการเมื่อสักครู่นี้แล้วไปสู่แนวปฏิบัติเราทำกันอย่างไรครับ อันนี้อยากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางผู้ปกครองทุกท่าน ที่กรุณามาในวันนี้นะครับว่า นำไปสู่การปฏิบัติข้อแรกนั่นก็คือว่าเรื่องความพร้อมในเชิงวิชาการอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆมันเป็นมันเป็น essence มันเป็นแกนหลัก ของการสร้างโรงเรียน นะครับเรามีทีมคณาจารย์นะครับที่มีความ คิด แนวใหม่ ที่มีความเชื่อในกระบวนการของที่เข้าใจกับจริตของผู้เรียนของ ผู้เรียนรุ่นใหม่ นะครับที่เข้าใจว่าการจัดเรียนของการจัดการเรียนการสอนของ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาชอบอย่างไรเพราะว่าเราสังเกตว่า ครูหรือว่าอาจารย์ของโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามแต่ละคนเนี่ยก็วัยไม่ได้ต่างมากจากนักเรียนของเราดังนั้นเขามีความเข้าใจในมิติของความเป็นนักเรียนได้มากและก็โรงเรียนก็พยายามพัฒนาคุณครูในกระบวนการของ pedagogy วิธีการสอนตลอดเวลาอันนี้ข้อแรกเลยนะครับ นะฮะในเชิงวิชาการและก็อันที่สองในเชิงวิชาการก็คือว่าทางโรงเรียนเอง นะฮะ มีเครือข่ายความเชื่อมโยง นะฮะ กับโรงเรียน ในต่างประเทศ อันนี้เราไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นพอมิติในต่างประเทศปุ๊บมันมามิติของความเป็นสากลมิติของความมีภาษาอังกฤษเข้ามาภาษาที่สามเข้ามาผมยกตัวอย่างนะครับผมก็ได้มีโอกาสพร้อมๆกับนักเรียนของโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามไปที่มาเลเซีย นะครับได้เห็น ว่าความสามารถของนักเรียนเรา นะครับได้ขึ้นบนเวทีพร้อมๆกับโรงเรียน ที่เป็นโรงเรียน elite ผมก็จะว่าผู้ปกครองเข้าใจนะครับว่า elite elite ก็คือเป็นโรงเรียนที่ ลำดับต้นๆของมาเลเซียซึ่งเรามี เอ็ม โอ ยู แล้วก็มี มีกิจกรรมความร่วมมือมาโดยตลอด แต่ช่วงสองปีที่ผ่านมาอันเนื่องมาจากโควิดเนี่ยเราอาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่มากนัก แต่หลังจากนี้ไปนะครับเราจะเข้าเกียร์ห้าแล้วก็ทุกอย่างเดินเดินเต็มสูบนะครับหลังจากนี้ แล้วก็เราส่งนักเรียนของเราไปต่างประเทศไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นหลากหลายที่นะครับนี่คือด้วยความตั้งใจว่าเราต้องการสร้างความเป็น internationalization หรือว่าความเป็นสากลให้กับ นักเรียนของเรา และก็อันที่สามก็คือเรื่องกระบวนการการจัดเรียนรู้ที่เน้นที่เป็น problem based learning เราเอาปัญหามาเป็นที่ตั้งและก็ให้เด็กลองคิดแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้ นี่คือกระบวนการเรียนแบบรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่อาจารย์มานั่งสอนบอกว่านักเรียนนะต้องเดินจาก A ไป B อย่างนี้จาก B ไป C อย่างนี้เราไม่ควรอาจารย์ไม่ควรที่จะเป็นคนบอกแต่นักเรียนเขาจะค้นหาตัวเขาเองได้เราบอกโจทย์ปัญหาว่าเราจะไปให้ได้ที่จุด Z นักเรียนก็หาทางเดินไปเองแล้วกันจะเดินจาก A B C D หรือว่าจาก A ไปไปถึง ไปถึงให้เร็วที่สุดไปถึง Z ทำยังไงนี่กระบวนการเรียนรู้ของของคนรุ่นใหม่ นะครับ อันถัดไปที่จะสร้างความพร้อมนั่นก็คือเรื่องความพร้อมทางด้านกายภาพ นะครับทั้งอาคารสถานที่ Facility ต่างๆตอนนี้ทางโรงเรียนพยายามสร้างความพร้อมให้กับโรงเรียนหลายๆอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการนะฮะถ้าผู้ปกครองมีเวลาลองลองขึ้นไปดูเยี่ยม ห้องปฏิบัติการของทางโรงเรียนมีความพร้อมในหลายๆเรื่อง นะครับ มีความทันสมัยมากแล้วก็การจัดการด้านการกีฬานะครับแล้วก็ Facility ที่ ทั้งของโรงเรียนเองและก็ของมหาวิทยาลัยที่เราใช้ร่วมกันโดยเฉพาะ Facility ด้านการกีฬา และก็ที่สำคัญที่ไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่อยากจะเรียนกับผู้ปกครองทุกท่านให้ทราบนะครับว่า ทางโรงเรียนกำลังจัดทำหอพัก ขนาดใหญ่ที่มี Facility พร้อม นะฮะในมูลค่าการก่อสร้าง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านที่อยู่ด้านหน้าที่อยู่ใกล้เยื้องๆกับอาคารนี้นะครับตอนนี้กำลังลงเสาเข็มอยู่ นะครับภายใน สามสี่ ปีเราเชื่อได้ว่าถ้าอาคารหอพัก เสร็จนะครับกระบวนการการจัดการเรียนรู้ของเราก็เต็มสูบเลยนะครับเพราะว่าเราเชื่อในการจัดการเรียนแบบกินนอนเราใช้ concept ของความเป็นครอบครัวหรือใช้คำว่าเป็น Family Concept การเฝ้าดูแลเราติดตามนะครับลูกๆหลานๆของผู้ปกครองทุกท่านก็เปรียบเสมือนลูกๆหลานๆของบุคลากรของคณาจารย์ของพวกเราที่นี่อย่างแน่นอนนะครับส่วนสุดท้ายเรื่องของการบริหารจัดการนะครับทั้งภายในคณะวิทยาการอิสลามเอง ที่ไม่ใช่แค่เฉพาะโรงเรียนจะเดินโดดเดี่ยวเท่านั้นแต่ทีมงานของทางคณะวิทยาการอิสลามทีมงานของมหาวิทยาลัย ลงมือเข้าไปช่วยแม้กระทั่งเครือข่ายของโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งมอตอนนี้นะครับในมอปัตตานีเรามีโรงเรียนสาธิตถึงสามโรงเรียนเราก็สร้างเครือข่ายไปด้วยกันได้โรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามโรงเรียนสาธิตฝั่งมัธยมและก็โรงเรียนสาธิตฝั่งประถมทั้งสามโรงเราก็พยายามจับมือเดินไปพร้อมๆกันนี่คือเราจะเกิดพลังที่จะเป็น ที่เป็นเวฟที่มหาศาลมากเราจะ synergy ในการทำงาน จากแนวปฏิบัติสู่ความสำเร็จนะครับอยากให้ผู้ปกครองได้รับทราบนิดหนึ่งนะครับว่า กระแส ของการตอบรับกระบวนการเปลี่ยนวิธีคิด ให้เป็นคนดีของสังคมอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ได้รับการตอบรับและก็ความพึงพอใจจากผู้ปกครองมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดของโรงเรียนเราเชื่อได้ว่านี่คือความยอมรับในระดับหนึ่งแต่เราเชื่อว่าเราจะไม่ยอมหยุดอยู่แค่นี้กับการสร้างความมั่นใจและก็พัฒนาโรงเรียนนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองเรื่องของวิชาการนะครับตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาโรงเรียนก็ได้ สร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ให้กับสังคมให้กับโรงเรียนให้กับผู้ปกครองเห็นนะครับว่าโรงเรียนทำได้ นะว่าเด็กของเราสามารถเข้าไปยังเรียนต่อยังมหาวิทยาลัยในคณะและก็สาขาวิชาที่เด็ก สนใจและก็ผู้ปกครองเองก็ต้องการด้วย นะครับ และก็ความและก็ความพร้อมที่จะต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆนี่คืออยากจะเรียนให้กับทางผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ยินดีไว้วางใจให้กับทางโรงเรียนวิทยาการอิสลามกับเรานะครับและก็เราจะมุ่งมั่นทุ่มเทและก็ตั้งใจและก็เราย้ำเรื่องของปณิธานแนวคิดเบื้องต้นทั้งสองประการว่าเราตั้งใจที่จะพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของ นักเรียนทุกคน และก็ตั้งใจที่จะพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ที่เป็น scientific thinking ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ภายใต้เครือข่ายและก็ความร่วมมือที่ผมได้เรียนไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ขอบคุณทางผู้ปกครองทุกท่านที่มาประชุมผู้ปกครองในวันนี้และก็ให้ความไว้วางใจกับทางโรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามผมในฐานะตัวแทนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ขอต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านมาร่วมงานการประชุมผู้ปกครองในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ